สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องหุ้น CPN ทำธุรกิจอะไร ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังการรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ หุ้น CPN ทำธุรกิจอะไร ลักษณะการประกอบธุรกิจ บริษัทประกอบธุรกิจพัฒนาโครงการ ศูนย์การค้าและอสังหาริมทรัพย์ ประเภทอื่นที่เกี่ยวเนื่องในรูปแบบโครงการอสังหาริมทรัพย์แบบผสม ประกอบด้วย อาคารสำนักงาน โรงแรม และที่พักอาศัย เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับโครงการโดยณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัทมีอสังหาริมทรัพย์ภายใต้การบริหาร ประกอบด้วย ศูนย์การค้า สามสิบสี่ แห่ง อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล สิบห้า แห่ง ในจังหวัด ต่างจังหวัด สิบแปด แห่ง และในประเทศมาเลเซีย หนึ่ง แห่ง อาคารสำนักงาน เจ็ด แห่งในกรุงเทพ โรงแรม สอง แห่งคือ โรงแรมเซ็นทาราและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อุดรธานี และโรงแรมฮิลตัน พัทยา โครงการที่พักอาศัยเพื่อเช่า หนึ่ง แห่ง และโครงการที่พักอาศัยเพื่อขายที่สร้างเสร็จและพร้อมโอน แปด แห่ง นอกจากนี้ บริษัทยังมีการลงทุนและทำหน้าที่เป็นผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์ใน CPN REIT และ CPN ซี จี ธุรกิจศูนย์การค้าเป็นธุรกิจหลักที่สร้างรายได้กว่าร้อยละแปดสิบของรายได้รวม รายได้จากธุรกิจศูนย์การค้าประกอบด้วยรายได้ค่าเช่าพื้นที่ค้าปลีก รายได้จากการให้บริการระบบสาธารณานุปโภค และระบบรักษาความปลอดภัย รายได้จากการให้บริการรักษาความสะอาดภายในศูนย์การค้า รายได้ค่าเช่าและการให้บริการพื้นที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์ รายได้จากการให้บริการสื่อโฆษณา รายได้จากการจัดกิจกรรมในพื้นที่ส่วนกลาง และธุรกิจอื่นๆที่สนับสนุนศูนย์การค้า จากการบริหารศูนย์การค้า สามสิบสี่ โครงการ แบ่งเป็นโครงการในกรุงเทพและปริมณฑล สิบห้า โครงการ ในต่างจังหวัด สิบแปด โครงการ และในประเทศมาเลเซีย หนึ่ง โครงการ ในจำนวนนี้มีโครงการที่บริษัทให้เช่าช่วงแก่ทรัสต์เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ เซ็นทรัลพัฒนารีเทลโกรท จำนวน ห้า โครงการ โดยบริษัททำหน้าที่เป็นผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์ให้กับเซ็นทรัลพัฒนารีเทลโกรท ธุรกิจอาคารสำนักงานเป็นการพัฒนาอาคารสำนักงานให้เช่าในบริเวณโครงการศูนย์การค้า เนื่องจากมีอุปสงค์ที่ส่งเสริมกันกับธุรกิจศูนย์การค้าและเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับโครงการจากการใช้ประโยชน์ในที่ดินผืนเดียวกันได้อย่างคุ้มค่า รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้และบริหารที่จอดรถ ธุรกิจโรงแรมประกอบด้วยห้องพัก ห้องอาหาร ห้องสัมมนา และศูนย์ประชุม เพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และอุตสาหกรรม ไมซ์ Meeting Incentive Convention and Exhibition การจัดประชุมเชิงธุรกิจการค้าและจัดแสดงสินค้านานาชาติ ซึ่งรายได้จากธุรกิจโรงแรมประกอบด้วยรายได้จากค่าห้องพัก รายได้จากค่าอาหารและเครื่องดื่ม และรายได้จากค่าห้องในอาคารและค่าบริการเป็นต้น บริษัทเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมสองแห่งคือ โรงแรมเซ็นทาราและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์อุดรธานี ซึ่งมีห้องพักจำนวน สองร้อยห้าสิบเก้า ห้อง โรงแรมฮิลตันพัทยามีห้องพักจำนวน สามร้อยสอง ห้อง ปัจจุบันบริษัทมีโครงการที่อยู่อาศัยรูปแบบคอนโดมิเนียม เพื่อขายจำนวน แปด โครงการ ได้แก่โครงการเอเซนส์ระยอง โครงการเอเซนส์เชียงใหม่ โครงการเอเซนส์ขอนแก่น โครงการเอเซนส์วิวเชียงใหม่ โครงการเอเซนส์วิวเชียงราย โครงการเอเซนส์นครราชสีมา โครงการเอเซนส์อุบลธานี โครงการเอเซนส์พาร์ควิวเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังมีโครงการคอนโดมิเนียมที่อยู่นอกศูนย์การค้าจำนวนหนึ่งโครงการ ได้แก่ฟิลพหล สามสิบสี่ โครงการ ที่อยู่อาศัยในรูปแบบแนวราบจำนวนหนึ่งโครงการ ได้แก่โครงการบ้านเดี่ยวนิยามบรมราชชนนี และบริษัทยังมีที่พักอาศัยประเภทห้องชุดให้เช่าจำนวน สิบเอ็ด ยูนิต ภายใต้โครงการเซ็นทรัลซิตี้เรสซิเดนซ์คอนโดมิเนียม ซึ่งตั้งอยู่บริเวณเดียวกันกับเซ็นทรัลบางนา ธุรกิจศูนย์อาหารภายในศูนย์การค้าจำนวน สามสิบ แห่ง วัตถุประสงค์หลักของธุรกิจนี้ คือเพื่อให้ลูกค้าที่มาใช้บริการภายในศูนย์การค้า ได้รับความสะดวกสบายในการเลือกรับประทานอาหารที่หลากหลาย ในราคาประหยัด สะดวกและรวดเร็ว โดยบริษัทมีรายได้จากค่าเช่าพื้นที่จากร้านค้าที่เช่าพื้นที่เพื่อจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มในบริเวณศูนย์อาหาร บริษัทเป็นผู้ถือหน่วยลงทุนรายใหญ่ใน CPN รีท และ CPN ซี จี ในสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบหกจุดหกเก้า และร้อยละ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ตามลำดับ ทำหน้าที่เป็นผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งจะได้รับค่าธรรมเนียมการบริหารอสังหาริมทรัพย์เป็นรายเดือน ตามสัญญาการจ้างที่ทำขึ้น และได้รับส่วนแบ่งกำไรตามสัดส่วนของการลงทุน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ขอขอบคุณหุ้น CPN ทำธุรกิจอะไร จากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเซ็นทรัลพัฒนา วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ